มันสะดุ้งทางหลังครับผมทางบนนะครับ เป็นอย่างไรครับ ถ้าถือคือกันนะครับผม
มืดแล้วมืดค่ำมืดค่ำหมดแล้ว
ผลครับ
พุ่นน่ะเสียงปลาฮ้องอยู่เทิงผู้จาพุ่นน่ะ
มาอยู่เมืองไกล บ่อุ่นใจคืออยู่บ้านเฮา หาปลาน้ำ
สวัสดีครับพบกับผมเป๊กอิสานในต้อยนะครับมื้อนี้ก็ อยู่กันน้ำพองกันอีกคือเก่าครับผม กับบรรยากาศน้ำพองนะครับ มาเบิ่งกันนะครับว่าเป็นจั่งใดเนาะ โดดโดดโดดแล้วครับ มันสะดุ้งทางหลังครับผมทางบนนะครับ เป็นอย่างไรครับ ถ้าถือคือกันนะครับผม
มืดแล้วมืดค่ำมืดค่ำหมดแล้ว
ผลครับ
พุ่นน่ะเสียงปลาฮ้องอยู่เทิงผู้จาพุ่นน่ะ
ห้องอยู่ในป่าไผ่เป็นป่าหญ้าพุ่น
ที่
มันบ่ติดสะดุ้ง
น้ำมันสิมาเรื่อยๆที่ไหนบุพ่อจ๋าเอ้ยเจ้าออกมาคันเป็นตาความเอาด่างออกให้ข่อยแน่เด้อ เพราะว่าข่อยบ่ได้ออกมาอีกทั้งมึงเฮ็ดบ่เป็นเด้นี่ ให้เจ้ามาเก็บเอาด่างให้ออกให้ข่อยนำเนี่ย เด็กน้อยบ่อยู่จักคนที่เมียหาโมงเขาก็สิเมียแล้วนี่
อ้าวหางก็มีตัวเต้นไปจ้อย ป้าที่พ่อกูว่าบ่มีป่า
ตัวเดียวในสองตัวตัว
ตอนนี้ปลาบัก
สองตัวแท้ๆเพราะอะไรว่าบ่ถือเด้อเพราะมันปลาบ่ถือแล้ว
แป บ ปลาบักแปบเนาะ
ปลายังก็สองตัวคือเก่าตัว
ใช่กัน
ไทย
ถ้าปลาถือก็ถือแปรทุกคนนะครับผม
ไทย ทางป้านั่นออกแน่นผมก็เห็นเจ้า บอกเขาจะตายให้ไปทางออกไปมันเดี๋ยวเห็นกัน มันจะเห็นกันนะ ถ้าเบ้าขึ้นก็จะว่าบังคุ้มเบ้าละ
บ่ได้บังเด้อว่าเจ้
ถ้าบอกว่าจะว่าได้บังคุ้มเบ้าตัวเบ้าเบ้า
โดดครับสองตัวครับผม โดดออกเบิดครับผม
เจ้าบ่อยู่เลยดูเด้อ
ถ้าจะเข้าขึ้นนั่นพี่น้องทั้งผัวเจ้านี่ เห็ดออกหลายก็บ่พาเมียมันเก็บเห็ดบัว ไปว่าจิไปอยู่เรียกกันคนมาตกที่แรกน้าว่าไปบ่ย้ายไปสั่นไปจะข้าวว่าสั่นเมื่อวานนู้นไปได้แกงอยู่เด้ว่าสั่น
เก็บดี
พอเห็นฝนตกก็เลยผ่านกันแล้วพอบ่คนมันแข่งฝนเนาะ บ่มีจะได้ดอกหัวฝรั่ง
ลงแล้วครับ โดดโดด
มันไผยกของแดง
เอาเจ้าของ
ที่ของแดง
บรรยากาศอึมครึมนะครับมื้อนี้ ฝนตกเบิดมื้อนะครับ น้ำก็ หนุนสูงขึ้นมาแหน่จักหน่อยนะครับแต่ก็บ่ขึ้นเร็วนะครับ
โอ้ความแสบรอดจ้อย เพราะมันติดไข่เนี่ยสิรู้ร้อนไข่ออกแต่ว่าหันเลี้ยงมวยไข่น้อยๆนี่แหละเมื่อวานโอ้บักก้อน เจ๊ขึ้นพ่อแซ่อยู่เจ๊ เจ๊
ออกหมดเลย เขายื่นคำขาดเที่ยเดียวเลยมัน
เนี่ยมันจมตัวเหมือนเจ้าเนี่ยเขาได้ออกเลย
โดนเขาได้ที่ออก
ดูนะครับ3ตัวครับผม
บ่ห้ามน้ำรถ
มึงเป็นหยังก็เออมันเป็นหยังก็ไปถ้าอีเติ้นมันเป็นหยัง
ยังไง
มันไปที่อีเติ้นมันอีเติ้นสิกัดเอาติ
มันปากบ่
ถือว่าปาก
นั่นค่ะเอาหนูนั่งกล้องก็ดีนะนั่งเบิ่งก่อน
เจ้าก็ยางให้ เอ๊ะเจ้าก็นั่งได้เลย
ครับบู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 ครับ โดดมาครับ
เจ้าก็นั่งได้
โอ้โหมันแล้วแต่มันถูกอยู่แห้ง
เจ้าก็นั่งอยู่
บอก
เพื่อรักกัน
โอ้ตัวเองตัวเนี่ย
เอาปลาไปพูด
โอ้คราวเดียวนึงน้ำขึ้นหลายตัวนี้แหม
มันบ่เป็นตาได้หูกระดึงเจ้
มันหยุดมาเป็นเพี้ยนขานั่นเราบอกมันหยุด
บ่หาแต่สะดุ้งใหญ่แม่นบ่นกเนี่ย
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ถือดีไว้พ่อตาไหม
สะดุ้งใหญ่อายกูแล้วเนาะ
ไอ้เราไปเบิดมือกัน
น้ำมันพอดี
น้ำมันกำลังดีตัวเนี่ย
น้ำมันพอดีซ้ำเลยยกเอาสะดุ้งนี่ มันน้อยโพดว่า แต่มันสะดุ้งแบบประเสริฐได้10 ศอกตัวนี้
บ้าน เฮา พร้อมหน้ากันอยู่พาเขา มีสุขมีเศร้า
อยู่บ่
เล่าสู่กัน ฟัง